เอ๊ะฉันเล่าให้เธอฟังยังวะ เรื่อง ยังใช่ไหม วัน 2-3 วันก่อนเว้ย20,000ละ 2-3 วันก่อน 2-3 วันก่อนมีงานใหญ่งานหนึ่ง ในงานใหญ่งานเนี้ย ฉันจะไม่พูดเรื่องอื่นนะฉันพูดก้อนนี้ก่อนก้อนนี้ก้อนเดียวพออีกก้อนนี้ไม่เล่าคนอื่นคงเล่ากันเองได้แล้วแหละ ในงานใหญ่งานนี้เขามีการประมูลชุด ของแบบว่าดีไซเนอร์ชื่อดัง
อืม
สมมุติว่าชื่อ ปอปากันแล้วกัน เขาก็ประมูลชุด อุ๊งอิ๊งเนี่ยในงานเนี่ยอุ๊งอิ๊งก็เป็นรัฐมนตรีวัฒนธรรมใช่ไหมก็ต้องโผล่หัวออกจากบ้านเนี่ยหลังจากเก็บตัวมาเลยอ่ะก็ต้องโผล่ไปกระดึบกระดึบออกไป
อืม
ก็ไม่มีใครแบบพูดกับเขาเลยในงาน
อืม
ไม่มีใครมองหน้าเขาเลยไม่มีใครไปขอถ่ายรูปกับเขาเลยเขาต้องมากับแบบคน 4-5 คนอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็นั่งโต๊ะที่โต๊ะนั่งเนี่ย ก็ไม่มีใครนั่งด้วย ทุกคนก็ถอยไปนั่งในโต๊ะอื่นๆกันคือเหมือนกับโต๊ะตรงเนี้ยต้อง 10 คน
อ๋อ อ๋ออ๋อ
ไอ้ที่จะต้องนั่งกับเขา10 คนเนี่ยก็แยกไปนั่งโต๊ะอื่นๆเลยไม่มีใครพูดกับเขา ไม่มีใครถ่ายรูปเซลฟี่กับเขาไม่มีใครนั่งโต๊ะกับเขาไม่มีใครอยากคุยกับเขาเอาอย่างนี้
อืม
แล้วก็ไม่มีคนมองหน้าเขาด้วย
ไม่แต่จะมองหน้าเลย
ใช่ทีนี้การประมูลก็เริ่มต้นขึ้น ความที่ว่าคงจะเครียดอ่ะใช่ไหมอุ๊งอิ๊งเครียดใช่ไหมคืนนั้นอุ๊งอิ๊งก็เข้าสู่การประมูลด้วยคือแน่นอนก็เป็นคนรวยเป็นรัฐมนตรีก็ต้องช่วยให้การประมูลเนี่ยมันคึกคักใช่ไหมชุดเนี้ยการประมูลก็เริ่มต้นจากเท่านี้ไปกับไต่ขึ้นไปไต่ขึ้นไปไต่ขึ้นไปจนถึง 400,000 คนก็มีตัวเลข 400,000 อุ๊งอิ๊ง 401,000เขาก็จะยกชูยกแต่ว่าจะมีลูกน้องเนี่ยคอย
อืม
กดโทรศัพท์ 402,000 403,000 404,000 4 5 6 7พอถึง7ปุ๊บอุ๊งอิ๊ง8 408,000ก็เจ้าของเสื้อเขาก็แบบเหมือนกับเขาก็ไม่ได้มองหน้าด้วยอ่ะ ก็เลยมีการสะกิดคนหนึ่งว่าปิดรับจบพี่จีชนะคืออย่าให้อุ๊งอิ๊ง
อืมอืม ฉันไม่อยากให้มันอ่ะเออ
เอาชุดฉันไปรับจบให้ทีพี่คนนี้ก็มารับจบให้ว่าไม่ว่าจะไหนเขาจะรับจบให้เขาก็ไปที่
เออ เออ
409,000
อ่า
อุ๊งอิ๊งก็คงจะรู้สึกได้เลยว่าแบบไม่มีใครมองหน้ากูเลยแล้วกู
อ่า
ถูกแบบคนเนี่ยแบบมากันในการประมูลคน
คือเป็นอากาศไปเลยนะเออเป็นอากาศ
แล้วเขาไม่ให้เสื้อฉัน
อ่า
เขาไม่ให้เสื้อฉันเพราะฉะนั้นก็เลยแบบหยุดการประมูลแต่เพียงเท่านั้นพี่คนนี้ก็สบายใจก็แล้วก็มีคนไปถามพี่เขาว่าทำไมอ่ะก็ให้เสื้อเขาไปเขาประมูลก็ให้เสื้อเขาไปแล้วก็การกุศลนะมันการกุศลเขาบอกว่าให้เสื้อไปแล้วมันไม่จบเท่านี้ไงอุ๊งอิ๊งต้องมาที่ร้านเขาจะต้องมาขยับชุดให้เท่ากันตรงกันอะไรกันให้มันแบบเป๊ะเป๊ะเป๊ะเขาไม่ใช่เสื้อร้านที่แบบมาโยไปโยมานี่นะมันต้องมาแล้วต้องมาร้านเขาเนี่ยหลายครั้งเขาไม่อยากดู
อ่า อ่า อ่าอ่า อ่า อ๋ออ๋อ อ่า แล้วหุ่น แล้วหุ่นนางมาตรฐานอยู่ด้วยเออ
คือเขาไม่อยากยุ่งเกี่ยวด้วย
ไม่อยากปฏิสัมพันธ์ด้วย
ไม่อยากรู้จักไม่อยากยุ่งข้องแวะไม่อยากให้มาเป็นลูกค้าไม่อยากแตะตัวไม่อยากแก้ชุดให้ไม่อยากทำทุกอย่างเลย
เออเออ รัง รังเกียจว่างั้นเถอะ
<laughs> คำเดียว แต่คนเล่าให้ฉันฟังเขาเป็นคนสุภาพ
เออ
เขาอยู่ในงาน แล้วก็บอกว่าโหเขาตกใจมากเลยไม่มีใครมองหน้า
เออ
จนกระทั่งถึงสุดท้ายเนี่ย ท่ามกลางบรรยากาศมาคุอันอึดอัด เขาก็ต้องถ่ายรูปภาพหมู่ใช่ไหม
อืม
ตรงนั้นแหละอุ๊งอิ๊งได้รู้เลยว่าฉันไม่มีที่ยืน
อืม
แล้วมันก็เป็นประจวบเหมาะเรื่องพ่อไปจับปลาปลาหลุดไปสี่ปลา
อ่าอ่า
เพราะว่าอะไรรู้ไหมไม่มีใครมองหน้าเขาเลย ก็ไปนั่งถ่ายภาพหมู่เนี่ยไม่มีคนมองเขาเลย คือถูกสังคมคว่ำบาตรอ่ะ
เออ
เอางี้ คือ
นี่บอก
สังคมบอยคอตใช่พี่วันวิภาพูดถูกคือบอยคอต เจ้าของชุดทำถูกแล้วโอ้เจ้าของชุดไปเห็นอุ๊งอิ๊งเดินเข้ามาเขาก็บอกตายอย่านะอย่า <laughs> ใช่พี่ก้องคำเดียวจบเลยสังคมรังเกียจ
เออ นี่เป็นนายกที่แบบที่สุดเลยนะเหมือนที่
สะใจ ยิ่งกว่ายิ่งลักษณ์
เออยิ่งกว่าอีก